เดี๋ยววันนี้นะครับผมได้ปั๊มน้ำอัตโนมัติมาจากบริษัทเกียงไทยวัฒนานะครับ ก็เป็นปั๊มน้ำยี่ห้อ ALPHA นะครับ เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติที่มีแรงดันสูงนะครับไปเดี๋ยวผมจะเอาปั๊มน้ำตัวนี้ไปทำเป็นตัวดันน้ำขึ้นไปเป็นสปริงเกอร์นะครับ ดันน้ำไปที่สปริงเกอร์เพื่อลดบนหลังคานะครับ เอาน้ำลดบนหลังคาเพื่อระบายความร้อนนะครับไม่ให้หลังคาบ้านเราร้อนจนเกินไปนะครับ แล้วก็ทุกๆจุดเนี่ยผมจะใช้ผ้าพันเกลียวพันเกลียวไว้นะครับ เพื่อมันจะได้ไม่มีการน้ำซึมนะครับ เพราะปั๊มตัวนี้มันก็มีแรงดันสูงนะครับ สามารถดันน้ำขึ้นไปจากพื้นขึ้นไปบนหลังคาผมก็สูงประมาณ 4-5 เมตรนะครับ มันก็ดันขึ้นไปไหวนะครับแหม่แจ้วเลยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิทั่วไปอยู่ประมาณ 29 นะครับ แต่หลังคาบ้านเราก็ 44 ครับ เดี๋ยวดูนะครับ ก่อนที่เราจะติดเนี่ยอุณหภูมิอยู่ 44 องศา แล้วเวลาที่เรา ติดไปแล้ว อุณหภูมิมันจะขึ้นไป100 องศาเลยไหม หรือว่ามันจะลดลงนะครับ ตรงนี้ผมก็จะหาทำเลหรือจุดที่เราต้องการจะตั้งปั๊มนะครับ ผมเองผมก็จะหาจุดจุดหนึ่งของมุมบ้านนะครับ ตั้งปั๊มไว้แล้วก็ทากาวที่ PVC ได้เลยครับ ผมเองผมใช้เป็นท่อเอสลอนนะครับ แล้วก็ทากาวให้มันเรียบร้อยครับ แล้วก็ไปอุด น้ำเนี่ยไม่จำเป็นห้ามรั่วเลยนะครับ ห้ามซึมเลยนะไอ้ท่อเอสลอนเนี่ยครับห้ามรั่วเลยนะ ถ้ารั่วซึมปุ๊บ ปั๊มก็จะไม่มีแรงดูดเพราะว่าอากาศมันเข้าได้ครับ เราก็ต้องทากาวทาอะไรให้มันสนิทนะครับ อย่าให้มีรอยรั่วรอยซึมนะครับและจุดๆนี้นะครับผมเองผมก็จะใช้เป็นตัววาล์วดักน้ำนะครับ ก็จะเอาข้องอต่อลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็เป็นวาล์วดักน้ำวาล์วทางเดียวนะ หมายความว่าดูดน้ำขึ้นได้แต่จะย้อนกลับไม่ได้ครับ เราต้องใช้วาล์วตัวนั้นด้วยนะครับ ถ้าไม่มีวาล์วตัวนี้มันก็ น้ำมันก็จะไหลกลับได้ครับ และจุดๆนี้นะครับ ผมก็ได้เอากาวเนี่ยมาทาที่ท่อ PVC นะครับ เพื่อจะต่อกับตูดปั๊มน้ำอัตโนมัติของ ALPHA นะครับ แล้วเราก็จะ อัดกาวเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้เราจะต่อจากด้านน้ำออกเลยนะครับ และเดี๋ยวเราจะดันน้ำขึ้นหลังคาแล้วครับแหม่แจ้วเลยนะครับ
เนื้อที่ใส่ยางก็ออกมาอยู่นอกไม่เหรอวะ
ติดสายไฟออกมาดิ
และตัวบนหลังปั๊มเนี่ยเขาจะมีเกลียวน็อตมานะครับ เราก็ไขเกลียวน็อตออกนะครับ แล้วก็เอาน้ำเติมในรูนั้นครับ เติมให้เต็มเลยนะครับ ในรูปั๊มเนี่ยนะ มันจะได้มีแรงดัน ดันขึ้นไปบนหลังคาครับ แล้วก็จะมีแรงดูดในตัวเสร็จเรียบร้อยเลยครับ ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี้ยผมกำลังเรียบเรียงพวกสปริงเกอร์แล้วก็ท่อน้ำเอสลอนอะไรพวกนี้นะครับกำลังเรียบเรียงขึ้นไปบนหลังคานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะติดประมาณสัก3อันก็น่าจะพอนะครับด้วยหลังคาบ้านผมก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ ก็จะใช้แค่3อันก็พอแล้วครับแหม่แจ๋วเลยนะครับ ส่วนสว่านตัวสีเขียวนี่ก็เป็นสว่านมากีต้านะครับ ผมเองก็เอามาจากบริษัทเกียงไทยพัฒนาเหมือนกันนะครับ เป็นสว่าน brushless ที่ราคาไม่สูงมากและราคาจับต้องได้ครับ จริงๆแล้วการต่อสปริงเกอร์น้ำเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อปั๊มเนี่ยจริงๆแล้วทำวันเดียวก็เสร็จเลยนะครับไวมากเลยแล้วก็สำหรับท่านที่อยากได้ก็ไปซื้อกันทางเพจนะครับเกรียงไพรวัฒนานะครับหรือว่าทางหน้าพิมพ์ไปใน Google ก็เจอครับเกรียงไพรวัฒนานะครับแล้วก็ซื้อปั๊มน้ำนะครับมีของดีๆราคาถูกเยอะแยะมากมายเลยครับ ปั๊มน้ำที่ผมใช้ในตอนนี้นะผมเลือกใช้เป็นปั๊มน้ำ ALPHA นะครับแล้วหลังคาบ้านผมเนี่ยเย็นขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบสวยงามนะครับ แล้วก็สามารถยึดน็อตได้หมดเลยนะทุกจุดน็อตตรงนี้นะครับยึดได้หมดเลยแค่นี้ปั๊มน้ำเราก็จะกันฝนได้แล้วครับแล้วหลังคาบ้านเราเนี่ยก็เย็นขึ้นอีกเยอะแยะเลยครับไป